สนามนี้เริ่มแล้วครับ ทีมพอเพียงอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงิน ทีมพัชรกิติยาภา2อยู่ในชุดเสื้อสีเขียวนะครับ ครึ่งเวลาแรกเกมเริ่มนะครับ
บอกกูอะ
แนวรายชื่อเลยแนวใบรายชื่อเลย อยู่ตรงที่เต็นท์นั่น เขียนเรียงเบอร์สวยสวยลายมือได้สวยได้ รุ่น15 ปีครับสนามธง สีแดงสนามหนึ่งสีน้ำเงิน ทีมพอเพียงจากพังอาตายครับ พัชรกิติยาภา2ยังไม่เห็นรายชื่อนะครับ ผู้จัดการทีมมาแล้วก็ เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับบังกล้องบังกล้องบังกล้อง บังกล้อง เฮ้ยหนู เฮ้ยหนูบังกล้องไว้หนูเฮ้ยบังกล้องหมดเลยบังกล้อง พัชรกิติยาภายังไม่เห็นรายชื่อนะครับพัชรกิติยาภา ตอนนี้พอเพียงพบกับพัชรกิติยาภา2ครับ พอเพียงส่งมาแล้ว อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับสนามธงสีแดงสนามหนึ่ง กำลังพากบอลอยู่ เปิดตรงนี้ขึ้นมา พัชรกิติยาภา รายชื่อท่านส่งแล้วหรือยังเอ่ย หนูบอกคนนี้ยืนบังกล้องคนนี้ บอกยืนบังกล้อง
ยืนตัวใหญ่เต็มจอเลย
<laughs> พอเพียงกระชากไปครับลูกนี้หมายเลข7สันติแข็งแรง โดนพัชรกิติยาภาเคี้ยวออกมายังเปิดไม่ได้ครับ เข้ากลางไปให้กับหมายเลข10ยิงด้วยซ้ายไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ บังกล้องอย่างนี้บังกล้อง ตรงประตูพอดีเลย ครึ่งเวลาแรกครับ ส่วนด้านหลังนี่พักดีครับ มีการฟาวเกิดขึ้นครับ
ไก่สองแต่ว่าราคา
ก่อนตรงนี้ออกครับตรงนี้ พัชรกิติยาภา25 ปี รายชื่อ ขอด้วยครับพัชรกิติยาภา พัชรกิติยาภาได้ทั้ง หมายเลข8เปิดไปหน้าประตูโดนสกัดเคลียร์ออกมา พอเพียง
ชื่อสักครู่นะครับ
ครับ
จบนี่ ขวาเรียกอัน ไปพาไปพาไป
พัชรกิติยาภาเปิดมาลูกนี้โดน หมายเลข4ของพอเพียงสกัดออกมาได้ครับ พัชระได้ทุ่มทางหมายเลข10กระชากมา ยิงมุมแคบ โอ้โห ปืนนำไปแล้วครับสีเขียว 1-0หมายเลขอะไรเอ่ยไอ้หนูยกมือหันหลังไง พัชรกิติยาภา เราจะหมายเลข10ป่ะ มีผู้เล่นของทั้งผู้รักษาประตูของทั้งฝั่งทีม พอเพียง เจ็บอยู่ครับ
จบ เล่นง่ายนะอย่าให้มันเล่นยากนะ อย่าบอกว่าสั่งเยอะ เยอะ
ประตูเขาเปลี่ยนตัวชื่ออะไรรู้ไหมประตูเขาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนตัวกันชื่ออะไรรู้ไหม
พัชระฝั่งนี้ครับผมไม่ทราบครับ
อ๋อ
พัชระสีเขียว
ไปไป ง่ายเดิน ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัดเอาเข้าไปรับก็ได้
พัชระสีเขียวขึ้นนำไปแล้วครับ
ขยับสิกลาง
พัชรกิติยาภา ทุ่มมาตรงนี้
เดินไปเดิน
ซ้ำแหมลูกนี้ไม่ได้ครับแถวสองรออยู่ครับตวัดเข้ากลางมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ลูกนี้เอาบอลออกไปครับลูกนี้ 1-0ครับสีเขียวนำอยู่ครับทางฝั่งสนามธงสีแดงพัชรกิติยาภา2สีน้ำเงินพอเพียงครับจากพังกระต่าย ให้ที่หมายเลข7ครับพอเพียง สันติแข็งแรง โดนพัชระแย่งไปได้ทั้ง พานุวัฒน์
วิว บอกไอ้เนี้ยดิ ตั้งใจเลยดิ
โค้ชพัชระบังผมครับ บังประตูพอดีเลยบังกล้อง เดี๋ยวไม่ได้ลง YouTube นะ
เริ่มอ่ะ
ได้ทุ่มครับพัชรกิติยาภาทุ่มมา มองโอ้โหลูกนี้เฉียดไป โดนผู้รักษาประตู เซฟโดยบังเอิญด้วยเข่าครับ ครึ่งเวลาแรกครับสีเขียวนำครับสนามธงสีแดง พัชรกิติยาภา2รุ่น15ปี แต่มุมของพัชรกิติยาภา โอ้เปิดมาลูกนี้ติด ออกเส้นหลังไปอีกผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ให้ทั้งฝั่งทีม พัชระได้เล่นมุมอีกครั้ง หมายเลข5เปิดไปครับตรงนี้ธนาดล สายวันเปิดลูกนี้แม่ บอลรุ่นไหน ชายหรือหญิง เขียนชายด้วยเขียนชายด้วย15 ปีชาย
เฮ้ยเน้นๆหน่อย
แม่มองบอลดิแม่มองบอล ยิงอ่ะ อัน บอกว่าเล่นง่ายๆอัน ค่อยๆเซฟบอลเสร็จได้
ง่ายๆเน็ต
ลองส่องไกลโอ้โหเฉียดเสาสองไปครับลูกนี้ อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกอยู่ครับ ช่วงท้ายเกม
เล่นได้
พอเพียงได้บอล กระชากไปไม่ผ่านครับโดนบล็อกออกมา
เยี่ยม
แมนตัวนู้นนะแมน
เดี๋ยวทุ่มครับฝั่งทีมพอเพียง โดยหมายเลข10ครับ พันกรสิงห์ลอ โอ้พุ่มไปเข้ามือสาวประตูกว้างเปิดเร็วออกมา แล้วผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ปานเวียนโมราการแข่งขันครึ่งเวลาแรกรุ่น15 ปีสนามธงสีแดงผลปรากฏว่าทีมสีเขียวว่าพัชรกิติยาภา2ขึ้นนำก่อนนะครับ หมายเลขอะไรยิงหนูจำได้ไหมหมายเลขอะไรยิง เบอร์อะไรยิง เบอร์ 4หมายเลข10ก็ทำประตูให้ทีมพัชรกิติยาภาขึ้นนำไปก่อน พานุวัฒน์ดอกทอง แล้วก็ พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
อันนี้พี่ประกาศอะไรนะหน่อยเด็กที่เก็บหยิบกระเป๋าพี่ไปเอามาคืนที่วังตะแบกด้วยนะ